นึกว่ากูกดอัดไปแล้วอะ
กูก็ลืมกดอัดคลิปเหมือนกันเนี่ยเพิ่งนึกได้นะ กดดาวน์โหลดซะเลย คะแนนตรรกะที่ได้รับในระหว่างการชนะ3ครั้งแรก อ่านไม่ทันตกไทยเดสุ
จะบวกเพิ่ม
มึงรู้ป่ะว่าไอ้นักจิตอ่ะโว้ย
เจอข่าวบาร์ละ
อยู่ใกล้ๆกู
นักกิจทำไม
นักจิตมันวิ่งมาหาผู้ป่วยด้วยความเร็วแสงได้
นั่นคือสิ่งที่ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วผู้ป่วยก็วิ่งมาหานักจิตด้วยความรุนแรงด้วยเหมือนกัน
<laughs> อะไรกัน เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอฮันเว้ยแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่คำใบ้คือมันมีไม้เท้าเดินต่อแตะต่อแตะ คือกูได้ยินเสียง
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
คือกูได้ยินเสียงไม้เท้าอ่ะแต่กูไม่กล้าสบตาหันกูก็เลยไม่รู้เป็นตัวอะไร
อันเป็น อันเป็นตาบอดอันเป็นตาบอด
ก็แย่เลยตาบอดมันเซอร์
ป๊อกแป๊กไงถือไม้เท้า
ไม่ใช่น่าจะเป็นปุโรหิตไม่สิ ไอ้เหี้ยใช่ป่าวะ
ถ้าปุโรหิตมันต้องมีไฟฟ้าวิ่งแล้วนะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยนั้นหรือเปล่าวะไอ้กล้องอ่ะเบสไออ่ะ
แมสไอใช่ไหม
เออแมดไอ
ที่เดินเจอกล้องบนแมปไหมล่ะ
ไม่รู้ว่ะคือวิ่งหนีมาแล้วพี่ก็มาอยู่เครื่องปั่นไฟแล้วก็ปั่นอยู่
นี่มันแมปมันเยอะอยู่นะกล้องในแมปอะ
เฮ้ยได้ไงอ๋อไอ้เชี่ยกูรู้แล้ว ชื่ออะไรวะฮันตัวใหม่ นักล่าแห่งสายลมยมทูตสีขาว
โกลเด้นวิน
ดอดีไม่ใช่โว้ย ว่าแต่นั่งคุยกันคือมีคนล้มไปแล้วนะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
เฮ้ยมีรูปมีเอฟเฟกต์หัวใจด้วย
<chuckles>
<laughs> กูอยากรู้ว่า cooldown เท่าไหร่อ่ะ วู้
มันวิ่งเข้าไปเลยนี่หว่าเข้าไปทักเลย
อ๋อ
<chuckles>
20 วิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
20วิ20 วิ
เออ ไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะ
ก็ประมาณพอดีพอดี มาช่วยฉันหน่อยสิมาช่วยแล้วไอ้น้อง
ไปพี่ฮุก ฮุกตึงๆ
เออ ว้าว
<chuckles> ไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดสุดยอดพี่
เฮ้ยปกป้องเอ้า ชิบหายแล้ว ช่วยยังไงดี ช่วยไม่ได้ก็ถอยดีกว่า
เอามันเลยเฟสสองอะ เลยเฟสหนึ่งอะ
อืม ใช่
อุ๊ยอุ๊ยพี่
ขี่หนีไปให้ได้ขี่
แอบในตู้ก็ไปบอก
โอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันรู้เลยไอ้เหี้ย ทำไมมึงเอากูมาเป็นเหยื่ออย่างนี้ไอ้ชั่ว กูจะแก้แค้นมึง อ๋อปล่อยกู เฮ้ยตอนแรกมันก็เนียนอยู่แล้ว เดี๋ยวมึงขายเพื่อนเอาตัวรอดแบบนี้เลยเหรอวะ โหเอามาคิดเฮ้ยขี่มารับหน่อยมารับหน่อยกูจะวิ่งไปหามึง
มาแล้ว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 
เออเอ้ยช่วยกูทั้งทีดิกูจะวิ่งไปหา เอาเร็วดิช่วย เร็วโอ้โหมึงเล่นตัวเยอะจังไป
มาแล้วพี่ทางนี้
ขี่ เฮ้ย
กด
ไปแล้วว้าวกูไปแล้วกูอยู่แล้ว
พี่ไปด้วย ดึงมันดึงล้มกลับ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วสตาร์เกโยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮีย ขี่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ว่ะ
ผมก็กดวิ่งไปหาพี่ทีนะแต่ลมมันพัดกลับอะพี่มันโกลเด้นวิง
มันดึงลมอ่ะมันหันควบคุมสายลมอ่ะไอ้เหี้ย แล้วตะขอกูหมดแล้วด้วยนะประเด็นอ่ะ ไปไปไป โอ้โอกาสสุดท้าย ต้องแก้ตัว เฮ้ย เฮ้ย timing กู
กระตุกเลยเสียง
เออแม่งกระตุกพอดีอ่ะโคตรแย่เลย โอ้ยลาก่อนคี พ่อจะไม่ลืมลูกเลย
เป็นพ่อเฉย
เออ
<laughs>
พ่อกับโรงพยาบาลแล้วลูก เดี๋ยวพ่อไปได้เชียร์ลูกนะ อะไรวะ ไอคนขายเพื่อน
ขายอะไรไม่มีไม่ได้ขาย
เข้าตู้ไปโดนจับซะ เฮ้ยขี่รีบไปเลยฮันตอนนี้มันเก่งมันเก่งเรื่อง ไอ้ดีเว้ย เรื่องไล่เรื่องดูด เออ
<laughs> มันไม่มีที่เล่นอ่ะเออต้องไปทางนู้นอ่ะวิ่งไม่ทัน
มันเป็นเวรกรรมเหรอมึงกูดูทรงแล้ว
<laughs> เออตู้มันมีสองฝั่งอ่ะก็เข้าไปอีกฝั่งไงพี่ไม่ขยับอ่ะ
พี่ไม่ขยับตู้เล็กแค่นั้นมึงยังจะให้กูขยับอีก
ขยับได้ก็คนละฝั่งไง
เหี้ยเอ้ย แดนแดนแดนชิบหาย
พี่ก็อยู่ซ้ายผมก็อยู่ขวาไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไม่เฝ้า
เอาไล่บาร์เทนเดอร์อีกคนได้ก็ชนะไง
กูมาเทนเดอร์ไม่รอดหรอกเชื่อกูปะ เฮ้ย มาเทนเดอร์เดียนว่ะ ฮันคงไม่คิดว่าอยู่ห้อง VIP เว้ยแต่ความจริงแล้วมาเทนเดอร์อยู่ห้อง VIP เฮ้ย เฮ้ย
ได้ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นอยู่ จะเนียนไหมวะเนียนวะ เฮ้ยไปช่วยมึงแต่ไปช่วยมึงไม่ทันโอ้ไม่ทีไม่เนียนแล้ว
ไปช่วยก่อนนะ สงสารบาร์เทนเดอร์ต้องมาเห็นอะไร มีเพื่อนร่วมทีมอย่างนี้
กูว่า เรียบร้อย GG ไอ้เหี้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าฮันตัวใหม่มันเก่งกว่าพวกเราสองคนรวมมือกัน แม่งวิ่งแล้วโดนลุมดูดดิแบบเป็นอะไรที่โง่มากเลย
กดวิ่งตามอยู่ทำไมลมมันพัดกลับวะ
โคตรโง่เลยเอ้ย